สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP CRYPTO TRADE คลิปนี้เนี่ยแอดจะมาอัปเดตกระดานเทรด FTX เพิ่มเติมนะฮะเพราะว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลย อย่างแรกเลยเนี่ยที่เขาปรับหลักๆเลยก็คือการลดเลเวลการยืนยันตัวตนฮะจากสูงสุดเลเวลสามเนี่ยตอนนี้เป็นเลเวลสองละทำให้เราเข้าถึงง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าใครสมัคร FTX แล้วยืนยันตัวตนง่ายๆ คือการกรอกรายละเอียดคร่าวๆเนี่ยเราก็จะได้เป็นเลเวลหนึ่งละซึ่งสามารถเทรดซื้อขายได้เลยทันที แต่ก็จะมีติดเงื่อนไขนิดหน่อย ส่วนเลเวลสองเนี่ยก็ต้องยืนยันเพิ่มเติมก็คือถ่ายหน้าบัตรหลังบัตร แล้วก็ เค วาย ซี ถือกระดาษเขียน แล้วก็ส่งให้เขานะฮะก็จะได้เป็นเลเวลสองซึ่งต้องรอตรวจสอบอีก ทีนี้เนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยติดเงื่อนไขยังไง เดี๋ยวแอดจะมาบอกให้ฟังนะ สมมุติว่าเราต้องการโอนเหรียญมาเทรดที่ FTX เนี่ยสำหรับเลเวลหนึ่งนะ จะโอนเป็นเงินดิจิตอลคริปโตมาได้แต่ไม่สามารถขายได้ เพราะว่าแอดลองโอน ไอ ดี ของน้องแอดเนี่ยเป็นเลเวลหนึ่งแล้วก็รอยืนยันเลเวลสองแอดส่ง เอ็กซ์ อาร์ พี มานะฮะโอนมาได้ฮะโอนมาได้ แต่ขายไม่ได้ฮะไม่สามารถ convert ได้ด้วยพอกด convert เนี่ยจาก เอ็กซ์ อาร์ พี เป็น ยู เอส ดี เนี่ยมันจะขึ้นว่าคุณต้องยืนยันเลเวลสองหรือมากด sell ตรงนี้เลยตรงๆ พอกดปุ๊บมันก็ขึ้นเหมือนเดิมเลยคือคุณต้องยืนยัน เค วาย ซี level สองถึงจะเทรดได้กลายเป็นว่าได้แค่โอนมาเก็บไว้ฮะแต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะมีอีกวิธีก็คือเราต้องโอนเป็น ยู เอส ดี ที หรือ ยู เอส ดี ซี เป็นดอลลาร์ดิจิตอลเท่านั้น ถึงจะมาขายเป็นเหรียญแล้วเปิดบอทได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาดูวิธีการโอนนะฮะตอนนี้หลักๆก็คือจะมีอยู่สองวิธี วิธีแรกนะฮะก็คือโอนจากกระดานไทยมานะฮะก็ให้เลือกเป็น ยู เอส ดี ที แต่ว่าค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูงพอสมควรเลย ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเป็น สิบหก ดอลลาร์ละ ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะสิบนะฮะ ส่วน ยู เอส ดี ซี จากก่อนหน้านี้เนี่ยห้า ห้า ยู เอส ดี ซี นะครับเป็นสิบละ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดมองว่าถ้าใครไม่ซีเรียสค่าธรรมเนียมโอนตรงนี้เนี่ยเอาความง่ายก่อนก็ยอมเสียค่าธรรมเนียมตรงนี้ได้แล้วโอนไปที่ FTX นะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะได้ความคุ้มค่าเรื่องค่าธรรมเนียมเนี่ยแอดก็จะต้องอาจจะต้องเพิ่มขั้นตอนนิดนึงก็คือให้ซื้อเหรียญปกติฮะก็คือถ้าเหรียญที่แอดแนะนำนะฮะก็เป็น เอ็กซ์ อาร์ พี เหมือนเดิม ซื้อ เอ็กซ์ อาร์ พี นะฮะจากกระดานไทยแล้วทำการถอนหรือโอนเนี่ยไปที่ Binance ฮะไปที่ Binance แล้วทำการเปลี่ยนขายเหรียญเราเป็น ยู เอส ดี ที แล้วส่งมาที่ FTX อีกทีหนึ่งนะฮะซึ่งการจะโอนมา FTX เนี่ยเป็นสมมติว่าเป็น ยู เอส ดี ที นะก็ใช้เป็น Chain Tron ที อาร์ ซี ยี่สิบ ซึ่งจะฟรีค่าธรรมเนียมนะฮะเนี่ยฮะเดี๋ยวแอดลองให้ดู เช่นเราจะถอนใช่ไหมฮะอ่ะสมมติว่ามีเงินดอลลาร์ที่ Binance แล้วเราต้องการเราโอน เอ็กซ์ อาร์ พี มาแล้วก็ขายเป็น ยู เอส ดี ที ทีนี้เราจะโอน ยู เอส ดี ที เนี่ยไปที่ FTX นะฮะ withdraw ใช่ไหมมาดู เป็น ยู เอส อ๋อ เพราะว่ามันมี อ๋อ เดี๋ยวนี้มันมี Fiat กับ อันนี้แหละ ถ้าเป็นคริปโตนะ เพราะว่า ยู เอส ดี ที มันเป็นดอลลาร์ดิจิตอล โอ้ใส่ผิดผิดฝั่งนะฮะ ฝั่งนี้ฮะ อ่า เห็นไหมฮะ มันจะมี chain อยู่ เนี่ย ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ย สังเกตตรงนี้ ค่าธรรมเนียมฟรีฮะ ตันอื่นเห็นไหมสิบเจ็ด อ่า อี อาร์ ซี ยี่สิบห้า เห็นไหมฮะ จะมีค่าธรรมเนียมหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะใช้ Chain Tron ที อาร์ เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็ใส่ปริมาณที่ต้องการโอนเลยก็คือเอาเลขกระเป๋า FTX ที อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ยไปใส่นะ ให้ตรงกันนะฮะ หรือถ้าใครกลัวผิดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะ เช่นสมมติว่าอ่ะ สมมติว่าเราก๊อปเลขกระเป๋ามาแล้วนะฮะ แล้วยังไม่ได้เลือกตรงนี้เนี่ยพอเราใส่มันจะระบบจะตรวจสอบและเลือกให้นะ สมมติวางลงไป เนี่ย Tron Network นะ อ่าเขาก็จะบอกให้ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่เลือกแบบปกติแอดวางเลขเนี่ยมันจะติ๊กเลือกให้เลย แต่ว่าถ้ากดอันอื่นเห็นไหมมันจะไม่ได้อยู่ดี วางมาเห็นไหมมันบอกไม่ตรงกัน เนี่ยลองไล่ดูฮะ อ่ะอย่างเงี้ยคือได้ ก็จะโดนห้ามไว้ฮะก็ปลอดภัยระดับหนึ่ง โอเค เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสองวิธีนะฮะคือโอนจากกระดานไทยไปโดยตรง ซึ่งอาจจะใช้ค่าธรรมเนียมสูงหน่อย หรือโอนเหรียญไปขายที่ Binance แล้วเปลี่ยนเป็น ยู เอส ดี ที แล้วโอนอีกครั้งหนึ่งมาที่ FTX เป็นฟรีธรรมเนียม ก็เพิ่มขั้นตอนหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับยากเกินไป กับอีกวิธีหนึ่งนะฮะถ้าเราไม่อยากซื้อขายผ่านกระดานไทยเนี่ยทาง Binance ก็จะมีการซื้อขายแบบ พี ทู พี ก็คือซื้อขายระหว่างลูกค้ากันเองโดยมีกระดาน Binance เนี่ยเป็นคนกลาง เช่นเรามีเงินบาทเราต้องการจะซื้อดอลลาร์เนี่ยเราก็มาเลือก พี ทู พี ใช่ไหมฮะเลือกฝั่ง Buy เราก็เลือกเลยฮะว่าอยากจะได้ผู้ค้าคนไหน ซึ่งเขาก็จะมีประวัติว่าขายซื้อขายแล้วเนี่ยกี่ครั้งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ recommend แนะนำจากทาง Binance หรือเปล่า แล้วก็ rate เท่าไหร่เราก็เลือก rate ที่เราพอใจฮะ แล้วก็จะมีขั้นต่ำถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราได้ละได้คู่ค้าเราแล้ว สมมุติว่าผมเลือกคนนี้ ที จี Money ผมก็กดไปเพื่อจะติดต่อเขานะฮะ ก็เห็น rate เรายอมรับได้เราก็ใส่รายละเอียดตามขั้นต่ำที่เขาแนะนำนะฮะ ถ้าไม่ถึงมันจะไม่ได้ฮะเนี่ยมันจะบอกเห็นไหม สองพัน บาทไม่ได้ต้อง สามหมื่น นะขั้นต่ำก็เป็น สามหมื่น เป็น rate ได้ เก้าร้อยเก้าสิบสาม ยู เอส ดี ที มีเวลาให้ดีลตกลงกัน สิบห้า นาทีหลังจากกดไปเนี่ย ก็จะเป็นมีแชทให้เราได้ติดต่อพูดคุยกันนะ โดยทาง Binance เนี่ยจะทำการล็อกเหรียญเวลาเขาส่งมา เราจะเห็นเลยนะฮะ เวลาเขาโอน ยู เอส ดี ที มา Binance ก็จะล็อกไว้ให้เพื่อป้องกันการโกงหรือเบี้ยวไม่โอนกันนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ต้องโอนเงินบาทไปตามที่อยู่ธนาคารไทยนะฮะ โอนไปก็ส่งสลิปให้เขาเรียบร้อย เขาก็จะทำการกดปลด ยู เอส ดี ที ที่ Binance Lock นะฮะเราก็จะได้ ยู เอส ดี ที มาเป็นการซื้อสำเร็จ กลับกันถ้าเราต้องการขาย ยู เอส ดี ที แทนเราก็มาหาผู้รับซื้อนะฮะก็ดูเรทดูประวัติให้ดีขั้นต่ำนะฮะสมมุติว่าอ่ะได้ละ ต้องการขายสามร้อยสมมตินะฮะสามร้อย ยู เอส ดี ที เป็นเงินบาทเท่านี้ นะฮะก็เหมือนเดิมฮะตกลงเรทคุยแชทส่วนตัวมีเวลาให้ดีลกันสิบห้านาที แล้วตรงนี้เนี่ยเราต้องไปยืนยันเป็นแบงก์ของเรานะฮะซึ่งต้องตรงกับชื่อก็คือแบงก์แบงก์ธนาคารอะไร เลขบัญชีธนาคารสาขา นะฮะต้องไปยืนยันก็กด คำสั่งก็ดีลตกลงกันเขาก็ เราก็ต้องส่งดอลลาร์เราเนี่ยฮะ ให้ Binance ล็อกไว้ทีนี้พอทางฝั่งผู้ซื้อเนี่ยเห็นว่าโอเคดอลลาร์ล็อกแล้วเขาก็จะทำการโอนเงินบาทมาที่ธนาคารเราเราก็คอยตรวจสอบว่าเงินเข้าไหมถูกต้องครบถ้วนหรือเปล่าหลังจากเช็คแล้วว่าโอเคเข้าแล้วถูกต้องเราก็กด ส่งคำสั่งไป เพื่อปลดดอลลาร์ที่ Binance ล็อกไว้นะฮะก็ส่งให้เขาก็เป็นการดีลสำเร็จ นะฮะก็เป็นการเพิ่ม ความปลอดภัยถือว่า ดีระดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าคนที่จะมาซื้อขายได้ในนี้เนี่ย แบบข้อมูลมันต้องยืนยันระดับหนึ่งเลยฮะ คือชื่อต้องตรงต้อง เค วาย ซี มาแล้วก็ แบงก์อะไรทุกอย่างเนี่ยมันต้องตรงกันเพราะฉะนั้นประวัติค่อนข้างที่จะ ถูกตรงถูกต้องและปลอดภัยแล้วก็มี Binance เนี่ยเป็นคนกลางที่ตรวจสอบให้อีกทีด้วย นะฮะ เนี่ย ก็ค่อนข้างโอเคนะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขายผ่านกระดานไทยนะฮะลดขั้นตอนไปก็ มาซื้อขายกระดานนอกแล้วโอน ยู เอส ดี ที ไป FTX ได้เลยแต่ดีที่สุดเลยนะดีที่สุดเลยคือ ทำตัวเองให้เป็นเลเวลสองฮะเหมือนแอดฮะ เป็นเลเวลสองคือจบเลยฮะเราก็ มีทางเลือกแค่ขั้นตอนเดียวก็คือซื้อเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี โอน FTX แล้วก็ convert เป็นดอลลาร์จบฮะ หรือจะ พี ทู พี เอาบาทเข้าซื้อดอลลาร์โอนดอลลาร์ไป FTX แบบฟรี Chain Tron ที อาร์ ซี ยี่สิบ แล้วก็ convert เป็น ยู เอส ดี ก็จบเหมือนกันฮะ เป็นสองวิธีเพราะฉะนั้นเลเวลหนึ่งเนี่ยจะยุ่งยากนิดนึง ที่ต้องโอนเป็นดอลลาร์เท่านั้นไม่มีทางเลือกนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ย ก็ได้ทั้งสองเลยเอาตามสะดวก นะฮะ ก็คร่าวๆที่อัปเดตก็ มีเท่านี้นะฮะเกี่ยวกับกระดานเทรดซึ่งสำคัญนะฮะยืนยันตัวตนเนี่ยต้องต้องทำเพราะว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาต้องการจะรู้ว่าเราเป็นใคร อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อป้องกันการฟอกเงินด้วยอีกทางหนึ่งว่า เอาเงินไม่ดีหรือเอาอะไรมาเป็นใครก็ไม่รู้เอาเงินเข้ามามาแคชมาแลกเปลี่ยนมาเก็บไว้อะไรเงี้ยเขาก็ต้อง มีมาตรการอะไรนิดนึง ก็สำหรับใครที่ยังไม่มี ลิงก์กระดานเทรดนะฮะก็สามารถสนับสนุนแอด ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับก็จะมีกลุ่ม Grid Bot ด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยที่แอดจะมาอัปเดตจะมาอัปเดตพอร์ตลงทุนของแอดนะฮะแล้วก็พูด รายละเอียดเพิ่มเติมที่บอทกำลังจะมีมาแล้วก็อัปเดตต่างๆประจำ สัปดาห์นะฮะว่ามีอะไรใหม่บ้างมี trick เทคนิคอะไร สามารถเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มได้นะมาแลกเปลี่ยนการใช้บอท ปรึกษาการใช้งานกระดานเทรดมีวิธีช่องทางยังไงบ้างที่ทำให้เราสะดวกในการใช้งานก็มาแชร์มาคุยกันได้ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat Grid Bot ได้เลยนะครับลิงก์จะอยู่ลิงก์รายละเอียดต่างๆจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะฮะก็ มีคำถาม หรือคำติชมอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะแอดก็จะมาตอบมาพูดคุยได้ปกติ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ